สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลิกสามี เลิกอีกคู่ พอลล่าประกาศเลิกเอ็ดเวิร์ดเหลือสถานะแค่พ่อแม่ เลิกอีกคู่ พอลล่าประกาศเลิกเอ็ดเวิร์ดเหลือสถานะแค่พ่อแม่ ทำเอาแฟนๆถึงกับช็อกไม่น้อยเมื่อพอลล่าเทเลอร์ได้ประกาศสิ้นสุดสถานะสามีภรรยากับเอ็ดเวิร์ดแบทเทอรี่สามีนักธุรกิจ หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันมา สิบสอง ปี และมีลูกด้วยกัน สาม คน โดยพอลล่าได้ประกาศผ่านทาง ไอ จี Story ของตัวเองว่าได้เลิกรากับสามีมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งมีข้อความดังนี้ วันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่า เอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยามาสักระยะแล้วนะคะ แต่ความรักในความเป็นเพื่อน และความเป็นพ่อและแม่ของเด็กๆ ยังคงอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเสมอนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ